นะครับมาวันนี้มาทำตอกนะครับ ชุดนี้เป็นงานตอก ไม้ดำขวัญนะครับนี่ที่ผมกำลังเข้านะครับ เป็นงาน ไม้ดำขวัญนะครับ เป็น งานตอกติ้วนะครับ ติวเม็ดแตงนะครับ เป็นงานติวเม็ดแตงนะครับ ไม้ดำขวัญนะครับ ก็ทำเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็ใส่รอบนี้จะใส่ไป14เส้นนะครับ ก็จัดไปนะครับ14นะครับจัดใส่เข้าไปเลย ซึ่งผมเตรียมเส้นตอกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าความยาวมันจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับไม้ดำขวัญนะครับ ผมได้มาไม้มันไม่ยาวนะครับ ก็ทำตามไม้นะครับ ไม้ไม่ยาวเราก็ทำตามไม้นะครับ ก็จัดใส่เข้าไปนะ ดีครับเสร็จแล้วนะครับ รอบนี้ใส่ไป14เส้นนะครับนี่พอดีได้ที่แล้วเราก็ มาจัด มาดูนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับ ผมก็จะรัด ชั้นแรกนะครับ นี่เป็นชั้นแรกนะครับก็รัดเลยนะทำเลยนะรัดไว้เลย แล้วก็จะทำชั้นที่2นะครับก็จะเสร็จนะครับ อันนี้ข้างที่2นะครับ ข้างแรกผมทำเสร็จไปแล้วนะครับนี่ มาดูว่าเท่ากันไหมนะครับนี่ เคลียร์ลงมาหน่อยนึงนะครับนี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็จะรัดให้แน่นเลยนะครับ เพื่อจะได้ทำชั้นที่2ต่อไปนะครับ เป็นงานตอกติ้วนะครับ ติ้วไม้ดำขวัญนะครับ สั้นๆนะครับ เป็นตอกมินินะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ มินินะครับ เข้าป่าอ้อยนะครับ สบายเลยแบบนี้นะครับ สั้นๆนะ อ้าวหลุดเฉยเลย ดีนะใส่เข้าไปได้นะครับ ก็เอาออกมาหน่อยนะครับ มันจะได้เสียงดีๆนะครับ ลิดเส้นตอกออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงมันจะได้ดีนะครับ โอเคได้ที่ เป็นงานไม้ดำขวัญครับ มา ใส่ชั้นที่2กันไปเลยนะครับ วางไปเลยนะครับ ชั้นที่2นะครับ รอบนี้จะใส่ไป7เส้นนะครับ ก็จะวางแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ7เส้น เป็น ตอกมินินะครับ มินิงานไม้ด้ามขวัญนะครับงานเม็ดแตงนะครับ เป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ ต้องดูเหลี่ยมดูลายนะครับเพราะว่ามันติวไม้มันแห้งแล้วมันดูยากนะครับ ว่าด้านไหนติวด้านไหนเนื้อนะครับต้องดูดีๆนะครับ จัดใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ยังใส่ผิดเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะ โอเค งานตอกมินินะครับแต่มินิเป็นมินิเม็ดแตงนะครับค่าละ21ใบนะครับ จะได้ทำข้างที่2ให้เสร็จนะครับ งานมินิข้างละ21ใบนะครับ เป็นตอก ติวมินิ ไม้ดำขวัญนะครับ มันสั้นก็ทำตามไม้นะครับไม้สั้นก็ทำสั้นนะครับ แต่เป็นงานตอกติวเม็ดแตงนะครับคู่นี้ที่ผมกำลังทำอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับเอา ทำให้เสร็จเลยนะครับทำด้าม ตกลงก็เรียบร้อยนะครับ เป็นงานก้านลานมินินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม้ด้ามขวานดำๆครับ ฟังเสียงดูครับ เหลือแค่ทำด้ามนะครับ เดี๋ยว